คำเข้ายาวๆเลย
ฮะ
เป็นยูจิเลย
อืม คักแต่พี่น้อง กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุขุสุคนมื้อนี้มาพบกับพ่อโคคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือจุตับมื้อนี้พี่น้อง
ตับจูเนียร์
เนื้อขาลาย ขาลายตับมีใบนางเอา
เนาะ
มากับป้าพรมื้อนี้พี่น้อง
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฝากน้ำเด้อพี่น้องเด้อพรชาแนลพี่น้อง
พรก็มานำพี่น้องเนาะมากินนำพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ป้าพรในเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ยังซองน้อยๆอยู่เนาะ
ช่องน้อยๆพี่น้องเอ้ย
5-600พี่น้องเนาะ
ฝากเป็นกำลังใจในเด้อ
ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนล
โอ้ยแมงวันพี่น้อง
เนื้อมาโลนึงพี่น้องบ่หมดดอกเพราะว่า เอาก็หั่นมาส่วนหนึงแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ก็มาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอา
อาหารเชื่อพี่น้องเอ้ย
ก่อนจะกินเฮา
ส้นแก้วบ่
มา พี่น้อง ลำไยน้ำลำไยเป็นของคู่กันพี่น้องเว้ย
ก็เจริญพรโยม ปัดปีกันพี่น้อง
เอา คลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินดิบนะพี่น้องเนาะเอา ลงมือเฮา
เอาตัวใดก่อน
ทางตับทางอย่างนี้พี่น้องเว้ย
ตัวนี้คือสีพังพี่น้อง
มีมะแห้งนำได้พี่น้องเว้ย
คือสี มักแห้งมักคือฟงอะไรอย่าง
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นมะแห้งเนาะ ภาษาไทยคือจีมะคือโป้ง
เบิ่งพี่น้องเอ้ย
มา
เจียวพี่
เอาตัวใดก่อนก็ได้มา
ตุยๆเลย
ได้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพี่น้อง
เอา ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ยคนละปั้น
ผักเอาก็หลายพี่น้องเนาะผักส้มผักติ้วก็มีพี่น้องเว้ย ผักหลาย
คือยำเกินๆได้ตัว
ผักติ้วนะพี่น้องนี่ ข้างล่าง ได้ มันจิ้มเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดมันเพราะว่าจะกินหลายบ่ได้ ฮะฝนตกบ่ล่ะบัดนี้มีฝนลงมา
ตับพี่น้อง
พี่น้อง
โอ้ยเสียดายบ่ได้เอาบ่วงมาจด
มันเอาสอดมาเนาะ
คำเข้ายาวๆเลย อาหารเจอพี่น้องนะ
ฮะ
เป็นยูจิเลย
อืม คักแต่พี่น้อง
ใบมะกรูดพี่น้อง เอาเนื้อพันตับมาพี่น้องเบิ่งก่อนนะ
เนื้อก็เป็นเนื้อขาลายพี่น้องเอ้ย หั่นน้อยแง่แง่แง่พี่น้องเอ้ยยมตามกันไป
เดี๋ยว สูตรเอาโบงก็พี่น้องเอ้ย มาแล้ว
ต้องแบบนี้อยู่พี่น้องเอ้ย
จดใจเลยบ่
ขาดกับ ยอดพี่น้องเอ้ย
หวานจ่วยๆพี่น้องกันตับก่อน ปัดผมก่อน นี่ตับพี่น้อง อันนี้เนื้อ มาชดลงนี่ มันได้พี่น้องไป
เอากันพักบ่ ตับหวานเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง โอ้แจ่วอะ เข้มข้นดีพี่น้องเอ้ย
เอาเบิ่ง โอ้ เอาเอิ้นไปยังวันนี้ มันแค่หน้าบ่
ใช่
มันกันคู่มันบ่ ตับพี่น้อง เนื้อโอ้ยใหญ่โพด สามจะหายพี่น้องอยู่นี่เนาะ สดเลย
ผสมผสานกันไปเนาะ ใจขนาดนี้
ประกันทีมพี่น้อง
ชุดตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ยแจก ตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย
โอ้
มาเถอะ
มันต้องเอา ตัวนี้นำ ผสมกันมันคักพี่น้อง มันมีแบบเวลาเขาเนี่ยมันจะมีเสียงกัดกัดกัดนำ เอาชี้พี่น้องเลยมันยังนี่ ใหญ่ปะบ่ ชี้สุดเลยพี่น้อง เป็นแบบคักๆเลยพี่น้อง
ยำนี่ผักติ้วกำลังหลายพี่น้องเอ้ย
ตับคือเก้านี่ ตามมากับตัวนี้นะ แล้วก็เนื้อ
แถวไหนก็บ่ได้มาได้พี่น้องมื้อนี้ กินบ่ได้กินคลิปนั่นเห็น คลิปนั่งเกือบเรียกรอบพี่น้องเอ้ย
กินอาหารเสือบ่ได้พี่น้อง ต้องมาป้อนกับพ่อครัวอาหารเสือ สายดิบ
ที่บ้าน หลายแล้วพี่น้องติ้วที่บ้าน เรื่องงามงามพี่น้องเอ้ย โอ้น้ำจิ้มหมดผม
ไก่สิบกแล้วพี่น้อง อย่าว่ากันนะ <laughs> อย่าว่ากันนะนี่
จ้ะ คักอะไรพี่น้องเอ้ย
มันนี่ซอยจุแซ่บพี่น้อง
ต้องจะยี่เสีย
อันนี้ก็ตับบ่ คำเดียวบ่ คำเดียวบ่
บ่ได้หั่นเนาะ
ตับกระเบิ้งพี่น้องชิ้นใหญ่ๆเลย เดี๋ยวว่าป้อนสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ้ง
บรรยากาศ
ก็โคบ่ค่อยกินตัวนี้ปานใด
เลิกการเลิกงานพี่น้องเอ้ย
ยำแดงๆบ่
มา
สามพี่น้องเขาลงเนี่ย
เลิกการเลิกงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยมีข้าวคั่วติดมานำจะได้ยำกรึบๆ
ของแท้เลย เป็นไงคันนาว ได้อยู่บ่
มันมีความหอมในคะน้า
โอ้กรอบๆเลย บ่โคมักเลยผักติ้วแซ่บแบบ บ่ได้ผักติ้วใบมะกอกพี่น้องเข้ากัน
กินกับลาบกับก้อยเนาะ
เข้ากันครับ ครับมันลาบพี่นกนะบ่มีพี่น้อง
ขาดตลาด
ขายดีพี่น้องเอ้ย
กินผู้เดียวก็บ่แซ่บด้วยซอยจุ๊นี่เนาะ
บ่แซ่บนะ มีเพื่อนกินน้ำพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากินคนเดียวไม่ได้หรอกพี่น้อง
กันเทนาพี่น้อง
สุดยอดเลยพี่น้อง
นี่พี่น้อง ตำมองเขา ตำมองเขาเนี่ยโอ้ย หวานไหมคืออะไรหวานมันคือ
คือเขาไม่บ่
เขาไหมเนี่ย
โอ้มันกินมาหมดพี่น้อง
แซ่บปวดเลยเหมือนมัน น้ำจิ้มมันหลายๆหมดพี่น้อง สดเอาสดเอาเนาะพี่น้อง
ติวก็มาหลายพวกพี่น้องมาเป็นดงเลย
ถ้าอยู่บ้านแล้วก็ ถ้าไปเอาอยู่นาเขาเจ้าก็เขาบอก พอแล้ว <laughs> มาหลายโพดเหรอ อันนี้ ตับพี่น้อง ใช้พันกับกันแค่นาน กึดๆดี บ่ได้ลองเฮ็ดใช้ปลาร้าบ้างเนาะ แจ่วซอยจุนี่
กินปลาร้าบ่
ถ้าเป็นลาบมันอยู่ข้างเฮานี่ก็ใช่ได้ปลาแดกเนาะ
กันเรื่องบ่ โอ้อันน้ำจิ้มหมดพี่น้องเอ้ย
แซ่บพังอีหลีพี่น้องน้ำจิ้มจนหมด
โอ้เฮ็ดหลายนั่น
เครื่องแก้วนี่แก้วใหญ่นี่ หมดพี่น้อง <laughs>
ผักติ้วหน่อยจอดเลยพี่น้องวะ
เฮ็ดรับสองได้บ่
อืม
<laughs> แซ่บโพด
กดสองมาได้จั่วก่อน
อืม
แซ่บพี่น้องเว้ย
<laughs> อืม
พี่น้อง
<laughs> เออ จ้างนี่ก็บ่ปะบ่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้างนี่ก็เริ่มมากๆ
เนื้อหักมัดพอดีพี่น้องเลย ดูตัวบ้าน เอาครับสุดท้ายพี่น้อง
พอได้แล้ว <laughs> เริ่มยังบ่พอได้พี่น้องมีควักอีก
อ้าว คลิปนี้ก็ถือว่า จบไปได้ด้วยดีพี่น้องเอ้ยหมด
ผ่านไปด้วยดีเนาะ
ยังมัน
ทั้งแซ่บพี่น้องเออ
ที่ตัวบ่ได้หั่นก็ยังหั่นก็บ่หลายนะพี่น้องเนาะ ผักเอายังเหลือเนาะผักเอาก็มาเป็นจวนเนาะพี่น้องเนาะ เอา หลายพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอากันจบไปกันนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลฝากไปติดตามช่องปอนปอนชาแนลเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ปอนเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ช่องน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะเอา
กราบสวัสดีสบายดี
กราบสวัสดีสบายดี